ครับผม
มาสิมายืนประกบ
โอ้กี่ชุดครับนี่
100 ชุดค่ะตชดและทหารหน้าแนวค่ะ
อ๋อ <laughs> อืม
เมื่อวาน รถสายนี่สวัสดีครับ อ๋อ รถสีขาวใช่ไหมน่ะ กำลังมาไหม
เพื่อตชดครับ
ตชดและทหารค่ะหน้าแนว
หน้าแนวครับหน้าแนว
อืม
อิ่มท้องนะคะวันนี้อิ่มท้องตชดอิ่มท้องค่ะ
38ลูกน้อยจริง พวกงาม
คิดดูว่า3 วันแรกคือ น้ำกับมาม่าน้ำกับมาม่าค่ะคนนั้นเราขึ้นมาส่งก็ไม่ได้ใช่ไหม มาเข้ามา
อากาศหน่อยมากนะ
ขึ้นไป
เรากินด้วยกันครับ มาอยู่ด้วยกันเราเป็นพี่น้องกันมา
มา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 
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
มาทำไม ลาครับตักให้เอื้อยนะครับเฮ้ย ลาครับ โอเคค่ะหมูกระทะด้วยค่ะมื้อนี้หมูกระทะจ้ามื้อนี้เลี้ยงหมูกระทะ
ครับ
ส่งสัญญาณช่วยเหลือไม่มีใครมาช่วยเลย
เลยไหม
เป็นระเบียบดี แบบนี้ นั่นบอก นี่แบบนั้นก็แบบนั้นวะ แบบหวานกับแบบเผ็ดเลย นี่ผมนี่
นั่งเฝ้าครับไฟอ่อน
ต้องด้วยความจดจ่อ แป๊บนึง
ลุงมากินหมูกระทะลุง ลาครับย่างหมูกระทะเอื้อนี่ล่ะ
กินกินกินแซ่บๆเหมือนกันครับ อ๋อหลวงตาคนเมตตาให้
หลวงตาให้จ้ะ หลวงตาใจดีค่ะ 100 ชุดใหญ่ๆ นะ
ครบทุกฐานนะครับ
ทุกฐานทุกบกร้อยทุกฐานทุก
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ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 
วันนี้ยังมีเสริม
ก็กราบขอบคุณ หลวงตาสินทรัพย์จันทรธโมนะครับ วัดป่าบ่อน้ำปินนะครับที่เมตตา นะครับกำลังพล ที่ปฏิบัติหน้าที่หน้าแนวปราสาทพระวิหารทั้ง ตำรวจตระเวนชายแดนและก็ทหาร ทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพราะว่าทางเราก็ขอขอบคุณ นะครับที่มีอาหารพิเศษนะครับมาให้กำลังพลเพิ่มขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับครับ
แล้วถ้าเกิดใครอยากจะมาทำอย่างนี้มาเลี้ยงอาหารน้องมาต่างๆต้องติดต่อใครยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ต้องติดต่อผ่านชก1ครับกองกำลังสุรนารีครับเพราะว่าเป็นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ยังมีการ เฝ้าระวังอยู่นะครับเป็นการตรึงกำลังกันระหว่างทั้งสองประเทศอยู่ครับ ครับยังไม่ปลอดภัย 100%ครับ
ฝากอะไรถึงแนวหลังบ้างครับท่านครับ
ก็แนวหลังทุกท่านนะครับ ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แนวหน้าทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็จะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ปกป้องประเทศชาติพื้นดินไทยต่อไปครับ
ช้อน ช้อนช้อน ช้อนมาคน
ช้อนมาคนหน่อยนะ
คนให้หน่อย เออ นี่ของแท้
ให้เจ้านาย
อืม
ข้าวเหนียวอยู่ไหนคะ เอาข้าวเหนียวมาด้วยจ้าเอก
เอาข้าวเหนียวอ้าว
กองข้าวอุ่นใจครับ
เปิดเลย
โอ้ยกองข้าวเหนียว
ยักษ์กันพวกเรา
โอ้กองยังเสียอยู่บ้านร้อนเลยครับร้อนเลย
อ่า
แซ่บนี่ของแท้ นะครับกินเบิดฐานครับนี่
อืม